สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสาธิตวิธีการฝากเงินแบบใหม่ โดยใช้บัตร ATM ครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นตู้กสิกร การฝากแบบนี้มีข้อดีก็คือ ลดขั้นตอนการกรอกเลขบัตรประชาชน การกรอกเบอร์โทร และก็รอรับรหัส OTP สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคนต่างประเทศครับ สามารถใช้วิธีการนี้จะดีที่สุด ถ้าท่านใดไม่มีบัตร ATM แนะนำให้รีบไปทำบัตรเลยนะครับ เพื่อที่จะได้สะดวกมากขึ้น สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปฝากครับ หนึ่งครับต้องมีบัตร ATM ถ้าเป็นต่างธนาคารครับอาจจะมีค่าธรรมเนียมในการฝาก สอง ครับต้องจำเลขที่บัญชีให้ได้ มาครับมาเริ่มดูวิธีการฝากกันได้เลย ตรงนี้นะครับแอดมินจะใช้บัตร เอส ซี บี เสียบเข้าตู้กสิกร พอดีที่หน้าตู้แดดจัดครับ ค่อยๆดูค่อยๆทำตามนะครับ ตรงนี้ อย่างแรกเลือกฝากเงินสด ขั้นตอนต่อมาครับ ตู้จะถามรหัส ATM ของเรา ป้อนไปเลยครับ หก ตัว ต่อมาครับให้เราเลือกเมนู ถ้าเป็นกสิกรครับก็เลือกกสิกร จะเลือกฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารอื่นนะครับ ตรงนี้เป็นบัตรของไทยพาณิชย์ครับ กดเข้าไปเลย ธนาคารไทยพาณิชย์นี่ครับ กดไปเลย ขั้นตอนต่อมาให้เรากรอกเลขที่บัญชี ขั้นตอนนี้ก็สำคัญครับ กรอกให้ตรงกับเลขบัญชีของเรา พอเรากรอกเลขที่บัญชีเสร็จครับ กดถูกต้องได้เลย นี่ครับ ถูกต้องได้เลย ขั้นตอนต่อมาครับ เช็คสภาพแบงค์ของเราที่จะนำมาฝาก ถ้าสภาพสมบูรณ์ครับ กดถูกต้องได้เลย ขั้นตอนต่อมานำเงินสดของเราครับ ใส่ตู้ ATM ขั้นตอนต่อมาเช็คจำนวนเงินนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับกดถูกต้อง ตรงนี้ครับแอดมินฝากต่างธนาคารจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ ห้าสิบ บาท เช็คชื่อเช็คเลขบัญชีให้ตรงนะครับ ตรงนี้ถ้าโอเค กดยืนยันได้เลย ขั้นตอนต่อมาครับรอสลิป และก็รอบัตรกลับครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Tira Mobile ไว้หน่อยนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาทำให้ดูอีกนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ